Lanceo CRIB โดย Lalin Property บ้านเดี่ยวและบ้านแนวคิดใหม่ สไตล์ Modern Stripe Contemporary ที่นำเอาเส้นสายในลักษณะเส้นตั้งและเส้นนอนมาผสมผสานเข้ากับโทนสี smoky ได้อย่างกลมกลืน ออกแบบโดยบริษัทรับออกแบบมืออาชีพ เค ที จี วาย ที่มีผลงานเป็นที่ยอมรับระดับโลกและได้รับรางวัลมาอย่างต่อเนื่อง หลายโครงการอยู่ในระดับ High-End อาทิ The Grand Crystal Park Royal Resident ของ ที ซี ซี บ้านลลิล The Young Executive ลลิล Greenville The Executive และ The Balcony Home เน้นตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ ทั้งในด้านของพื้นที่ใช้สอยที่ลงตัว และรูปลักษณ์ที่สะท้อนดีไซน์ที่ทันสมัย พร้อมพื้นที่สีเขียวที่จะเติมเต็มชีวิตคุณตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน นอกจากนี้คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของคลับเฮาส์ที่เพียบพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ทั้งสระว่ายน้ำสไตล์ Infinity Edge ฟิตเนส และสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับการพักผ่อนที่ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุด โดดเด่นด้วยซุ้มทางเข้าโครงการที่โอ่โถงอย่างมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ปลอดภัยด้วยระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีแบบบ้านให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่เริ่มสร้างตัว ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ คลาสซี่ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอน พร้อม Walk-in Closet ในห้องนอนใหญ่ สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องรับแขก ครัวแยกสัดส่วน มีทั้งครัวไทยและแพนทรี ระเบียงชมวิวที่สามารถใช้งานได้จริง จอดรถได้สองคัน โดดเด่นด้วย Master Bedroom พร้อมห้องน้ำในตัวและห้องรับแขกขนาดใหญ่พิเศษ ชาม บ้านเดี่ยว ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสี่ ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องรับแขก พร้อมระเบียงชมวิวที่สามารถใช้งานได้จริง ครัวแยกสัดส่วนทั้งครัวไทยและแพนทรี จอดรถได้สองคัน โคซี่ บ้านเดี่ยวขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแปด ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องรับแขก ห้องครัวขนาดใหญ่ พร้อมระเบียงชมวิวที่สามารถใช้งานได้จริง จอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน คลิกคลิก บ้านแนวคิดใหม่ ขนาดพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสามสิบห้า ตารางเมตร สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร ครัวแยกเป็นสัดส่วน จอดรถได้ หนึ่งถึงสอง คัน จุดเด่นของแบบนี้อยู่ที่ Master Bedroom ที่มีขนาดใหญ่เต็มหน้าบ้าน Lanceo CRIB พิถีพิถันในทุกรายละเอียดด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ถ่ายทอดความใส่ใจเพื่อความสมบูรณ์แบบแห่งงานดีไซน์ตั้งแต่ประตู หน้าต่าง วัสดุอลูมิเนียม บานสไลด์สีขาว พร้อมกระจกเขียวตัดแสง พื้นปูด้วยกระเบื้องนำเข้า ดีไซน์ขอบตัดกระเบื้องห้องน้ำ ออกแบบจัดลายพิเศษด้วยโมเสก Modern Hip Style ไม่ซ้ำแบบ ชุดสุขภัณฑ์ Simply Design ที่เน้นเส้นสายที่เรียบหรูดูโมเดิร์น เพื่อให้เข้ากับคอนเซปต์ของบ้าน ด้วยทำเลที่ตั้งที่ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีท่าอิฐคมนาคมสะดวกด้วยสองเส้นทางหลัก ถนนราชพฤกษ์ และถนนรัตนาธิเบศร์เชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษก ถนนชัยพฤกษ์ แจ้งวัฒนะ ถนนสาทร สีลม ถนนวิภาวดี เกษตรนวมินทร์ ให้คุณสะดวกทุกการเดินทาง รายล้อมด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกรอบด้าน ทั้งห้างสรรพสินค้า และแหล่งสาธารณูปโภคครบครัน อาทิ ห้างสรรพสินค้า Central-รัตนาธิเบศร์ เซ็นทรัลเวสเกต โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ ทั้งหมดนี้คือ Lanceo CRIB บ้านที่รายล้อมด้วยธรรมชาติ ผสมผสานด้วยศาสตร์และศิลป์ เติมเต็มความสุขให้คุณอย่างลงตัว เพื่อความอบอุ่นและสมบูรณ์แบบของทุกครอบครัว